บ่ได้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 ซ่าเกินไปบ่ได้ จังสั้นเบิ่งฮูล่าฮูบ เออ ท่านี้มันไม่กลัวหรอกเอาท่านี้ไปเอาไปกิน ไปไปไป เฮ้ย
ไปหนูมานี่ลูกหนูมาฝั่งนี้
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
ไม่ไปแล้ว
ไปมาฝั่งนี้
โอ๊ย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 
เอารอด เร็ว
ข้าง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อย่าข้ามเขตสิ
ข้าง
ไม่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 
เฮ้ย
ไป
ที่มันเดาด่ากันตั้งไว้ที่ไหนไหน
อันนี้จะเดาใครดิ
โอ้ตับอยู่เลย
อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด อย่าเดาดักกัน
เป็นอย่าง
อย่าเดาดักกัน
เป็นอย่าง
เอาเจ้าไปก่อน
อีไปมึงไปร่วมกับผู้หญิงหยังมึงก็มาทางพี่
เร็วๆกูไม่อยากเดินไปไงไม่รู้ว่ะ
มึงเป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอ
เรา เราต้องทำย่อ
โอเคโอเคมา ดนตรีเหมือนเดิมมา
โอ๊ยไปก็มาเฮ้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  อ้าย คุณยายบักเต้ ลุก พ่อ
เฮ้ย
คอยไง
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้หนุ่ม